ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาทีมงานมายกสะดุ้งหาปลาก่อนครับ หลังจากที่ไปต่อนกแล้วก็เตี้ยวพี่น้องนกสายหยาบ เลยพา ผู้บ่าวสองคน บ่าวทีมครับ
สวัสดีครับ
บ่าวเธอครับ อ่ามาย่อสะดุ้งเบิ่งพี่น้องน้องกับบ่ใหญ่หรอกครับน้องน้อยๆแต่ว่าก็มีปลาขาวปลาหยังอยู่หรอกครับพอได้บ่อนได้ ย่อได้ตึกอยู่ดอกครับแต่ว่าพาเพิ่นมาย่อปลาไว้ถ้ากินถ้าอยากซะก่อนเนาะครับเนาะอีสานบ้านเฮา หากินหาอยากน้ำห้วยน้ำหนอง ตึกแหใส่หม่องไปซั่นแล้วเนาะครับบ้านเฮาเป็นหนองกลางดงกลางป่านะครับ น้ำเซ่ขึ้นมาท่วมเบิดครับพี่น้องท่วมแถวนี้พอลดลงก็เป็นบวกเป็นหนองให้เฮา ในหาอยากหากินอีสานบ้านเฮาหากินง่ายๆครับ ตามธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เอาจังไดสองเบา กลางสะดุ้งแล้ว จังถารอเบิ่งครับว่าสิมีบ่ปลาเฮาสิถือสะดุ้งเฮาบ่ มื้อนี้เอาสะดุ้งมาสามพื้นครับ ใส่สะดุ้ง เส้นสามครับปลาน้อยเอาปลาซิวพี่น้องปลาซิวไปเฮ็ดสม เฮ็ดสมปลาน้อยไปให้กินอ่ะจังไดจังถารอลุ้นกันครับให้เพิ่นกลางสะดุ้งแล้วก็เนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นไปน้ำกันครับลุ้นไปน้ำกัน ที่หาอยากหากินเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเตอได้ปลาเสียมมาซั่นครับเอาเบิ่งของบ่าวไก่เบิ่งดูครับพี่น้องเฮ้อเฮ้อพี่น้อง นานปลาขาวครับปลาขาว ขาวหน่อยครับขาวหน่อย เออ จังไดล่ะพี่น้องผมเฮ็ดสะดุ้งมือเดียว อ่ะจังถารอติดตามชมมึงครับ ขาวหน่อยครับพี่น้อง เอาเบิ่งของบ่าวเตอร์ครับพี่น้องนานบ่าวเตอร์ได้แล้วครับ
ไปยังครับ
ปลากระเดิดน้อยครับปลากระเดิดน้อย รุ่นไปน้ำบ่าวทิมครับเอาบ่าวทิมขึ้นขึ้น บ่าวทิมเตียวครับ ของบ่าวไก่พี่น้อง นั่นนั่นพี่น้องนั่นนั่น กระเดิดครับกระเดิดกระเดิดกระเดิด กระเดิดสามตัว โอ้จุบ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  โอ้มีเนี่ยมาตักดอกพี่น้องเอ้ย เอายังตัวเดียวครับพี่น้อง รุดแล้วครับรุดแล้วของบ่าวทีมครับ สามครับว่าสัน โอ้ยปลาหน่อยครับพี่น้องแต่โคบโคบเลย ปลาหน่อยครับปลาหน่อยแต่โคบโคบเลย อ่ะบอเตอร์บอเตอร์ขึ้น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  นั่น เสร็จ ปลากระเดิดครับปลากระเดิด
ลูกปลากุ้มบักได้นี่
ลูกปลากุ้มก็มีว่าสันเบาทีมว่าครับเอาเบาทีมขึ้นขึ้น ฮึบ เปียว ลูกปลากุมน้อยครับพี่น้อง ไปซุ่มสะดุ้งครับพี่น้องซุ่มสะดุ้งไปเรื่อยๆครับ ยกไปย่อไปนั่ไปเรื่อยๆนะครับน้ำอุ้มน้ำดอน ไล่สักพักหนึ่งเพิ่นตื่นเฮาเพิ่นก็แล่นลบไปลบมา ก็มาถือเองนะครับ ถ้ารอลุ่นไปน้ำกันครับ เบาเตอร์ยกแล้วครับพี่น้อง
ปลาซิวน้อยตัวนึงครับ
ปลาซิวน้อยครับ สะดุ้งเส้นสามครับ เบาทีม วึบ ฮึฮึฮึ
ขอบคุณครับ
ดูสองสามตัวของเพิ่น กุ้มน้อยครับกุ้มน้อย อืม ปลากุ้มน้อยครับพี่น้อง ปลากุ้มน้อย อุ้ย วิถีอีสานบ้านๆนะครับ หาอยากหากินผุนเบ้าเตือก็ยก น้ำฟังก็ถืออยู่ด้วยครับ ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้พี่น้องเบาเตือได้หลายผุนละสวดสวดด้วยครับ พี่น้องเพิ่น เบาที่มึงพี่น้องเบาที่มึง เฮ้ยดินจั่วๆในสะดุ้งพี่น้อง
มึงกลัว
ตัวหนึ่ง ปลากระเดือดน้อย เบิ่งเบาไก่เบิ่งกันดูพี่น้องมีบ่ น่านสามตัวคือกันนะพี่น้อง สามตัวคือกันนะครับสามตัวคือกันเนี่ย
เอาถุงมาเลยครับ
เอาไปตากไปจะทอดกินกับตำบักหุ่งพี่น้องผม เสียบอยู่เลยครับ นะ นะตึกสะดุ้งครับซุ่มสะดุ้งเด่น เบาทีมเบาเตอร์วิธีหาเห็ดของเพื่อนนะครับ ไล่ไปอ้อมไปครับพี่น้อง ยกขึ้นหักครับ <laughs> เมฟเอ็ดเลดครับพี่น้องเด่นน้ำแล้ว นั่นเบาเตอร์ก็ได้อยู่ด้วยครับ เบาทีมยก ฮึบฮึบ นั่นปลาขาวตัวหนึงพี่น้องพอได้เล่มอยู่ด้วยครับพอได้อยู่พอได้อยู่ พอได้เก็บได้เล่ม ปลาครับพี่น้องปลากุ้มปลากุ้มลูกปลากุ้ม ลูกปลากุ้มครับผมล่ะ สวดสวดเลยครับ ลูกปลากุ้มหน่อยพี่น้องลูกปลากุ้มหน่อย เห็ดสมปลาหน่อยเนาะพี่น้องเอ้ยว่าสิคักยุ่นแล้วเบาไกลว่า เบิ่งดุนของเบาทีมครับดุนของเบาทีม หุ่นลงเด้งลงเด้งคือกันครับปลาขาวหน่อย
มันร้อนมันร้อน
ถ้ารุ่นน้ำเบาเตอร์ครับพี่น้อง เบาเตอร์เรายกทีละเทียนี่บ่ธรรมดาครับได้หลายอยู่เลยครับ นั่นเอาอีกแล้วครับพี่น้อง นั่น ปลาเล่าแล้วพี่น้องละ ลงเด้งลงเด้งลงเด้งกันเบาทีมมั้งครับ รุ่นเบาทีมครับรุ่นเบาทีมเบาทีมสงสัยสิเตียวพี่น้อง นั่น นะมาดูของบ่าวไก่บนพี่น้องเฮาไปเรื่อยๆครับหาอยากหากิน นั่นนั่นนั่น นั่น ปลาขาวครับปลาขาว โอ้ยบ่ได้เอาเนี่ยมาตักมาส่วนพี่น้องเอ้ย ปลาขาวปลาซิวครับ โอ้ยมันของบ่าวเตอร์ครับพี่น้องคุณ ปลาเค็งไงวะสันพี่น้อง บ่าวทีมครับบ่าวทีมเอาละครับท่านผู้ นั่นปลาขาวบ่าวทีมก็ได้ครับพี่น้อง เพิ่นพักกันได้อยู่เด้ครับ บาทละสามตัวสี่ตัวบาทละตัวสองตัวอยู่พี่น้อง ครับ เออบ่าวเตอร์ก็ได้บ่าวทีมก็ได้ครับพี่น้อง คุณ พักกันเก็บเอาอยู่พุ่น ว่าบ่าวทีมเนี่ยปลาเสี่ยมบ่บ่าวทีม นั่นปลาเสี่ยมปลาเสี่ยมปลาเสี่ยม มาหลุนของบ่าวไก่พี่น้องเฮา นั่นพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่ ปลากุ้มครับปลากุ้มปลากุ้ม นะ เอ้ย ปลากุ้มตัวงามครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินก้อยปลากุ้ม ก้อยใส่ไข่ก้อยใส่หมูแดงสมๆเอ้ยคักเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ปลากุ้มหน่อยปลาขาวหน่อยว่าซั่นเอ้ย อีสานบ้านเฮามาหอดน้ำหอดในคันบ่ได้กินก้อยปลาเขาบ่จบหลักสูตรเพิ่นเอาบ่ พุ่นบ่าวทีมก็ได้อยู่พุ่นว่าบ่าวเตอร์ได้อยู่พุ่นพี่น้อง กำลังไล่ล่ากันอยู่ครับ บ่าวทีมยกแล้วครับพี่น้องรุ่นกับบ่าวทีมครับ มีบ่เนาะ บ่มีครับบาทนี้บ่มีบ่มี บ่าวเตอร์เอาแล้วครับ พุ่นพุ่นเต้นในสะดุ้งดองดอง ตัวเดียวว่าซั่นเบิ่งเอ้าพี่น้องรุ่นครับรุ่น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  พี่น้องพี่น้อง นั่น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  พอได้เก็บได้เล่มครับพี่น้องพอได้เก็บได้เล่ม ปลาเข็งปลาขาว ปลากระโดดครับพี่น้อง พอได้เก็บได้เล่ม ปลาของบ่าวเตอปลาเข็งครับปลาเข็ง ของบ่าวทีมก็ฮือคือกันพี่น้อง พูนแล่นหอบสะดุ้งอยู่พูน เฮ้ ปลาเข็งกับปลาเสี่ยมมาท่านพี่น้อง โอ้ยปลาเสี่ยมโลละหลายบาทเด้เนาะพี่น้องเนาะ ปลาเนี้ยอ่อนเพิ่นว่าซั่น รุ่นของบ่าวไก่อีกพี่น้อง เนี่ยเฮ้เฮ้เฮ้พูดอ่ะพูดอ่ะฮึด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  สามครับพี่น้องสามสาม สามครับสาม โอ้ยบ่มีแนวตักเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดน้ำยาครับ ได้สามตัว ปลากระเดือดสามตัว นี่นะครับ ยกไปเรื่อยครับพี่น้อง ตัวสีหอบหนอง ลุ่นไปเรื่อยครับลุ่นไปเรื่อย บ่าวทีมหาจกปลาน้ำอุ่มน้ำเหลือไปแล้วครับ อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ หลุมแขงหาหลุมขาสอดพี่น้องนั่นกำแล้วครับ เห็นบ่ กำแล้วกำแล้ว หาอยากหากินกันไปครับนั่นนั่นบ่าวเตอร์เขาเอาแล้วพูดพี่น้องเอ้ย สามตัวว่าสั่น เบิ่งกันยาวๆเด้อครับพี่น้องคลิปนี้บ่ได้พาพี่พาน้อง ไปต่อนกดอกพี่น้องมาหาแนวอยากแนวกินไปนำต่อนกไปแน่หาแนวกินไปนำนะพี่น้องเนาะ อีสานบ้านเฮา บ่าวไก่พาเลาะนั่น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 พี่น้องนั่น นั่นเอ้ย สี่ตัวน้อยๆสี่ตัวน้อยๆครับสี่ตัวน้อยๆเรียบร้อย อยู่มิดๆเพิ่นก็แล่นมาแล้วพี่น้องเนาะ ไล่ผู้หนึ่งไล่ผู้หนึ่ง จุ่มไปเรื่อยย่างไปเรื่อยจุ่มไปเรื่อยพี่น้อง หาพี่น้อง ยกเบาทีมยกยกยก อืมอืม พูนของเบาทีมเจ้าเขาได้ตัวพี่น้อง พูนของเพิ่นหลายตัวเด้อครับพี่น้องหลายตัวเด้อมึงเบาเตือผมดู เบาเตือปลาขาวตัวหนึงครับปลาขาวตัวหนึง ของเพิ่นเบาทีมเอาว่าในแล้วครับพี่น้อง มาหลุดของเบาไก่พี่น้องเฮา มีบ่ ฮึฮึ นาน กระเดือดตัวนึงพี่น้องเก็บเล่มไปเรื่อยครับ เก็บเล่มไปเรื่อยๆ อ๋อ มาเด้อพี่น้องมาย่อสะดุ้ง น้ำเบาไก่ครับ อยากหากินน้ำกันครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เบารุนไปหางุ่มปลาในดูดครับ ไปหางุ่มปลาในดื่มในแก่พุ่นพี่น้อง ไล่ปลาออกจากอุ้มจากเฟื่อยครับ ไล่ปลาออกจากอุ้มจากเฟื่อย ทูน อุ้มน้ำอุ้มน้ำต่อไปแล้วครับเนาะอีสานบ้านเฮา พ่อบอกห้อยก็เอาบอกห้อยไปใส่นะพ่อเด็กอ้อมในครัว รุ่นเบาเตือมั้งครับ อืมอืม ปลาขาวหน่อยพี่น้องปลาขาวหน่อย หลายตัวอยู่ครับหลายตัวอยู่บาดนี่ ลูกปลากุมครับลูกปลากุม เอาไปเห็ดสมปลาหน่อยพี่น้อง เห็ดสมปลาหน่อย เสียบปานยังเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ต่างมาส้มบรรยากาศ น้ำปลาน้ำดงครับพี่น้อง น้ำห่วยน้ำน้อง หอนเดือนสามเดือนสี่ หากินปลาขวานปลาได้ไปสันแล้วครับพี่น้องหากินน้ำปลาน้ำดงโอ้ยปลาขาวหน่อยแต่ครบๆพี่น้องปลาซิวหน่อย แงงมาสอนกินก้อยปลาซิวครับป้าเนาะพี่น้องเนาะ มาครับมา ดู เริ่มไล่แล้วครับ บอทีมเริ่มไล่แล้วครับเริ่มไล่แล้ว ดู อ่ะรุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่นสะดุ้งเบ้าไก่ ดินนะครับดินแล้วดินแล้ว นาน สามครับพี่น้องสาม สามตัว เอาลงแถวเก่าห้องนี่ละให้เบาทีมไล่มาให้พี่น้อง เบาทีมเขาดังกัวเคียกัวเคียอยู่ในพุ่น รุ่นมึงครับรุ่นของมึงของเพิ่น รุ่นมึงของเพิ่นครับนี่มาเนาะ เฮ้ รุ่นของเพิ่นโอ้หลายตัวอยู่พี่น้องพุ่น สี่ตัวประสันครับ เบาเตอได้ปลาเสียมพี่น้อง ในหลายเสียมมาได้ร่วมกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือกัน เอ้ยลงเด้งลงเด้งลงเด้งพี่น้องลงเด้งลงเด้ง ตากพี่น้องทอดเอ้ยคักคือกันเด้ครับ รุ่นของเบาทีมครับรุ่นของเบาทีม พี่น้องรุ่นมึงของเพิ่น มีพ่อโตบ่เนาะ ปลากระเดือดตัวเดียวครับรุ่นของเบาไก่ครับพี่น้อง หึ หึ น่าน สามครับพี่น้องสาม สามตัวพี่น้อง ปลาขาวปลาเออลูกปลากุมพี่น้องลูกปลากุมกับปลากระเดือดน้อย รุ่นกระเบาทีมครับพี่น้องรุ่นเบิ้งรุ่นเบิ้งนั่น มีพ่อโตบ่เนาะ ปลาตื่นเขาอุ้มเบิ้ละพี่น้อง เดี๋ยวเป็นไรน้ำอุ้มน้ำแกกมา เบาเตออักเอาอยู่แกนเนี่ยได้หลายตัวแล้วพี่น้อง แต่ว่าปลาบ่อนมีแต่ปลาซิวปลา ขาวหน่อยพี่น้องหลายหลายหลายพุ่นนะเต้นน้องแดงน้องแดงอยู่ตื่น พูนเบาเตออักเอาอยู่พี่น้อง เก็บเอาอยู่พุ่น ดุนเบิ่งเฮา นั่นนั่นพี่น้องพี่น้องเบิ่งนี่แฮ่น ปลาขาวครับปลาขาว ปลาขาว ลูกปลากุ้มครับ ถอดพี่น้องเอ้ย ลูกปลากุ้มสวยๆสี่ตัวห้าตัวน้อยๆสะดุ้งเส้นสามครับสะดุ้งเส้นสาม เอามาย่อบ่ผิดหวังครับ ครับผมพี่น้อง เบาไก่กับเบาทีมเบาเตอร์นะครับ บี หนึ่งและ บี สอง เพิ่นว่า ก็ได้ย่อสะดุ้งมา โดนเติบแล้วครับพี่น้องย่อมาหลายบาทโดนเติบอยู่กระถืออยู่ดอกพี่น้อง ส่วนมากมันจะเป็นปลาหลอดสะดุ้งครับปลาหน่อยปลาขาวหน่อยปลาซิ่วหน่อยหลอดสะดุ้ง กับพักกันได้อยู่ดอกครับหันบ่หลาย เบาเตอร์ยกขึ้นเบิ่งดู นั่นครับ เป็นปลาขาวหน่อยครับปลาขาวปลากระเดิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวยังสิเอาให้พี่ให้น้องครับเบิ่งนะครับ โอ้ปลายังบ่อนขึ้นนี่พี่น้อง บ่อนขึ้นอยู่กลางสะดุ้งนี่เบิ่งดู มีตัวบ่ บ่ถือพี่น้องบ่ถือ พูดบ่เอาที่มาถืออยู่หรอกครับบ่แม่นว่าบ่ถือ ก็พอได้หยิบเลยอยู่บ่เตอก็ถืออยู่ครับ แต่ว่าจะเป็นปลาหลอดสะดุ้งหลายกว่านะครับ เดี๋ยวจังได้จังถารอเบิ่งผลการสรุปนะครับเดี๋ยวสิเอาถุงผักแยง เอาปลาเทสรวมกันก็จังสิ อวยออกเมื่อนะครับพี่น้อง มีแต่ปลาขาวหน่อยพอได้กินนะครับพอได้อู พอได้อูกิน เบิ่งธรรมศาสตร์ไปเลยครับนี่ละวิธี หาอยากหากิน อีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องผม ปลาขาวหน่อยก็หลายอยู่ครับ บ่ได้เอาแยงมานำพี่น้อง ว่ามาย่อสะดุ้งเบิ่งปลาขาวตัวสีคือๆแน่ว่าซั่นจังว่าบ่ได้เอาแยงมา เดี๋ยวมื้อหน้าจังสิกลับมาว่าราชการเพิ่นใหม่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งผลสรุปของมื้อนี้นะครับเด้อ จักหน่อยพากันเก็บสะดุ้งกู้สะดุ้งแล้วจังสิ ลงให้พี่ให้น้องผมเบิ่งอีกทีนึงเอาบ่าวเตอร์ยกขึ้นเบิ่ง นั่นครับก็ถือไปเรื่อยๆอยู่ครับปลาขาวหน่อยพอได้เก็บ เดี๋ยวยังถารอติดตามตอน เก็บสะดุ้งกู้สะดุ้งแล้วจังว่า ปลาเฮาได้หลายหรือได้หน่อยมาถาเบิ่งกันครับผม ครับผมพี่น้องสรุปรายได้นะครับ นะครับปลาขาวหน่อย ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง ได้หลายอยู่ครับปลาขาวหน่อย นะสัน นี่ครับ สะดุ้งสามพื้นครับ สะดุ้งเส้นสาม หลายเติบอยู่ได้พี่น้อง ปลาขาวครับปลาขาว มาเด้อพี่น้องมากิน เอาปลาขาวไปอูครับนี่ปลาเสี่ยมครับปลาเสี่ยมตัวสวยๆงามๆปลาเสี่ยมสวยๆงามๆปลาเสี่ยมสวยๆงามๆหลายเติบอยู่ครับพี่น้องว่าบ่ได้ก็ได้ ปลาขิงปลากระเดือดปลาขาว ของเบาทีมครับ นี่ของเบาเตอร์ บอกไงครับ ถุงขาดพี่น้องถุงขาดขาดสองขาดตัวนี้ขาดไหมครับปลาออกนี่เบิดเอาโหลดห้ามันนี่ กินตั้งแต่ปลาลอยน้ำกลนแนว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  นะครับ ปลาขาวครับปลาขาว ขาวหน่อยครับ ครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาหาหย่อสะดุ้งเล่นนะครับ หาปลาขาวไปอู ไปก่อยกินไปทอดไปตากก็ไว้เก็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ ครับให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อครับ เดี๋ยวบ่าวไก่พาเลาะสิพาพี่น้องเลาะหา อยากหากินไปเรื่อยครับ บ้านเฮา มีแนวใดหาก็หามีแนวใดกินได้ก็หาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ บ่าวไก่บ่าวทีมบ่าวเตอร์ ก็สิได้อวยออกเมื่อก่อนนะครับพี่น้องให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อครับสวัสดีครับผมเอาบ่าวเตอร์สวัสดีพี่น้องแน่
สวัสดีครับ
ไปแล้วครับพี่น้องเก็บของเก็บยังแล้วสิออกเมื่อแล้วครับ